อยากรู้เธออยู่ไหน
สินธุจะสงสัยหรือเปล่านะ
แม่หญิงต้องฝึกกรรมฐาน เพื่อที่จะให้พลังในร่างกายกลับคืนปกติ
สวัสดีครับคุณดา
สวัสดีค่ะคุณจักร มาเริ่มงานตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เพิ่งมาวันนี้ครับ
แล้วกำลังจะไปไหนล่ะคะ
ผมกำลังจะเข้าไปในไร่นะครับ
อ๋องั้นขึ้นมาเลยค่ะเดี๋ยวดาพาไปเอง
ขอบคุณครับ
แกเป็นใครอะคะจะทำอะไรฉัน
อ๋อ คุณกฐิน นี่ผมเอง
คุณราชา นี่ คุณมาทำอะไรที่นี่อะ
ผมมาตามหางูตัวนึงครับ นี่คุณอยู่ที่คุ้มเชียงแมนี่เคยเห็นงูตัวใหญ่ๆบ้างไหม
คุณถามทำไม
ผมเคยเห็นงูตัวหนึ่งนะ มันจะทำร้ายน้องผม แล้วมีคนบอกว่าเป็นงูของคุ้มนี้
เป็นไปไม่ได้ งูตัวนั้นจะออกไปทำร้ายใครได้ยังไง
นี่คุณยอมรับแล้วใช่ไหมว่าที่นี่มีงูจริงๆ
ใช่
แล้วมันอยู่ที่ไหนล่ะผมอยากเห็น
งูตัวนั้นน่ะ อยู่ในห้องทำสมาธิของคุณโฉม แต่ร้อยวันพันปีมันก็ไม่เคยออกมาจากห้อง แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไง ที่มันจะออกไปทำร้ายน้องคุณ
แต่ยังไงผมก็แน่ใจนะ ว่าเป็นงูของที่นี่
เอ๊ะคุณพูดไม่รู้เรื่องหรือไงอ่ะก็ฉันบอกแล้วไงว่าเป็นไปไม่ได้ นี่คุณ คุณรีบออกมาจากที่นี่ก่อนเถอะนะเดี๋ยวใครมาเห็นเข้าอ่ะ
เดี๋ยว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  ถ้ามันเป็นอย่างที่คุณพูดจริงๆเนี่ยนะ คุณก็ถ่ายรูปงูนั้นมาให้ผมดูซิ ผมเห็นมันมากับตานะ ยังไงก็จำมันไม่ผิดแน่
แล้วฉันจะเข้าไปถ่ายรูปให้คุณได้ยังไง ห้องนั้นน่ะใครก็เข้าไปไม่ได้ถ้าคุณโฉมไม่อนุญาต
อ๋อ คุณคงจะช่วยคุณโฉมปกปิดละสิ กลัวว่าพวกผมจะรู้ว่าเป็นงูของพวกคุณนี่แหละ ที่มาทำร้ายน้องผม
อืม ก็ได้ งั้นฉันจะหาทางเข้าไปถ่ายรูปงูตัวนั้นมาให้คุณดูเอง
คุณดาครับ
คุณจักร เป็นยังไงบ้างคะ ได้เจอหัวหน้าแผนกทุกแผนกหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็เลยอยากมาเดินดูรอบๆก่อนจะลงมือทำงานจริงๆนะครับ
ดาขอโทษนะคะที่ดาช่วยอะไรคุณจักรไม่ได้เลย ดาเองก็เพิ่งกลับมาอยู่ที่นี่ ก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรสักเท่าไหร่นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่ต้องช่วยอะไรหรอก แค่อนุญาตให้ผมมาดูคุณถ่ายรูปก็พอแล้ว
อนุญาตสิคะ คุณจักรคะ นั่นตัวอะไรเหรอคะ
ไหนครับ
ตรงนั้นนะคะคุณจักรเห็นไหมคะ
มีอะไรครับคุณดา
ไปอีกค่ะคุณจักร ตรงนั้นแหละค่ะคุณจักร
แถวนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ไม่เห็นมีเลยคุณดา ตรงนี้เหรอครับคุณดา
ใช่ค่ะคุณจักร
ไม่เห็นจะมีอะไรเลยครับ แอบถ่ายเหรอครับ ไม่บอกผมดีๆเดี๋ยวผมเป็นแบบให้ก็ได้
ได้เหรอคะ
มา
<laughs> พร้อมนะคะ
มาครับ
หนึ่งสองสาม
คุณดามีฝีมือนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สินธุ ข้ารอท่านมานานแสนนาน บัดนี้ แม้ได้พบ แต่ก็มิอาจได้อยู่ใกล้กัน มันช่างทรมานเหลือเกิน สินธุ ตอนนี้ ท่านกำลังทำอะไรอยู่นะ ดาเร่ ฉันสั่งไม่ฟังใช่ไหม พี่บรรณศาสตร์จะทำยังไงก็ได้ แต่ยังไงคืนนี้ฉันก็ต้องได้อาบเลือด ฉันทนอยู่ในสภาพเหี่ยวย่นแบบนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว
พี่ถึงได้บอกให้นั่งกรรมฐาน
แต่ฉันทนเห็น ฉันทนเห็นสินโท อยู่ห่างแบบนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว
แต่นี่ยังไม่ถึงคืนเพ็ญ
แต่ฉันรอไม่ได้ ไม่ว่ายังไงคืนนี้ฉันก็ต้องได้อาบเลือด
แต่พี่ก็ยืนยันไม่ได้ ว่าจะเห็นผลเหมือนการอาบในคืนเพ็ญหรือไม่
ไม่ว่าผลจะเป็นยังไง ฉันก็ต้องทำ
เออ เรื่องวุ่นวายกันเนาะ มันหาอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ยฮะ อืม มันอยากโดนกันหรือไงวะเนี่ยฮะไอ้พวกนี้เนี่ย เออ จะเฮาทำไมเนี่ย อืมจริงๆเลยเชียว ไม่รู้จักหลับจากนอนกันบ้างหรือไงวะฮะ ไอ้พวกนี้จะเห่าอะไรกันนักกันหนาเนี่ย เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เอา เฮ้ย ทำไมพร้อมใจกันเงียบกันน่ะ ไม่นะ พ่อ อย่านะเว้ย